อืม
ต้องบอกว่าเป็นพระเอกแล้วก็เป็นนักร้องนำหน้าใหม่นะที่กำลังมาแรงสุดๆค่ะสำหรับน้องจุ๊ยนิธิชัยจากหมอลำคณะศรีอีสานนครศิลป์จำกันได้ไหมคะน้องๆเนี่ยเคยมารายการของเราด้วยแล้วก็มาฝากผลงานกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะนี่คนนี้เลยอุ้ยหล่อนะ
อีสาน ค่ะ ค่ะ เขาหล่ออย่างกับซีรีส์วายอ่ะน้องคนนี้นะที่ยิ้มเนี่ยค่ะโอ้
อ๋อ มองผ่านๆดิฉันคิดว่าซีรีส์วายไม่ใช่คุณจ๋านี่
อืม หล่อทั้งคู่หล่อทั้งคู่
โอ้หมอลำ
พระเอกหมอลำนะ
เออ
คุณผู้ชมนะคะและนี่เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไปยินดีกับน้องหน่อยดีกว่าเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยน้องจุ๊ยแล้วก็คุณพ่อเนี่ยได้ถือฤกษ์งามยามดีไปรับรถคันใหม่จากการทำงานแล้วก็เก็บเงินนี่แหละก็เลยจัดให้เป็นของขวัญตัวเองสักหน่อยโดย
อ๋อรถใหมม่อุ๊ย 8338 อืม
Facebook ของน้องค่ะก็ได้โพสต์ไว้แบบนี้นะคะแคปชั่นเลย 030466 ฤกษ์งามยามดีมารับไอ้ตีบน้อยกลับบ้านเราเขาชื่อรถเขาชื่อไอ้ตีบน้อย
ค่ะ บักตีบหน่อยเออ
ช่วยจุ้ยหาเงินเยอะๆด้วยนะไอ้เต้านี่ก้อนแรกของชีวิตอุ้ยน่าเอ็นดูขอบคุณครอบครัวเพื่อนร่วมงานที่ฮักจุ้ยแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยที่ช่วย support จุ๊ยค่ะจนทำให้ผมเนี่ยมีวันนี้นะครับจุ๊ยสัญญาจะตั้งใจทำงานให้ดียิ่งขึ้นให้ทุกคนเนี่ยภูมิใจในตัวจุ๊ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จก้าวแรกของน้องก็แล้วกันยินดีด้วยนะคะแล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์แสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลยแต่ที่เราโฟกัสมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมแน่นอนรถใหม่ป้ายแดงแจงแวงขนาดนั้นอุ้ยพี่แจ็คมีเลข8อีกแล้วนะคะคุณผู้ชมดูกันให้ดีๆเลขทะเบียนก็คือลอลิง
อืม อ๋อ
4883 นะคะในข่าวนี้มันมีเลข8อยู่คุณผู้ชมค่ะ
อืม
4883ก็ถือว่าเป็นเลขดีเหมือนกันนะแล้วก็เป็นรถคันแรกของน้องด้วยค่ะถึงเป็นหนี้ก้อนแรกก็ถือว่าเป็นหนี้ในการใช้ทำมาหากินก็แล้วกัน
ใช่ อืม ใช่เฮงปัง
ใช่ค่ะ ขับรถเรียกทรัพย์ได้มากกว่านี้อีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะ
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ